สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ ห้า สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำช่วงกลางวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งศูนย์หกจุดสองสี่ ถึง หนึ่งศูนย์หกจุดสามแปด จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบหกจุดศูนย์ห้า ถึง สามสิบหกจุดสองสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ราคาทองคำยังเคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางโดยได้รับปัจจัยหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางอังกฤษ บี โอ อี จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งเดียวมากที่สุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อประกอบกับคำสั่งซื้อสินค้าภาคอุตสาหกรรมของเยอรมนีเดือนมิถุนายนออกมาดีกว่าคาดประเด็นเหล่านี้ส่งผลให้สกุลเงินปอนด์และสกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นกดดันดัชนีดอลลาร์ให้อ่อนค่าลงกลับมาเป็นปัจจัยหนุนต่อราคาทองคำด้านตลาดหุ้นเอเชียปิดในแดนบวกตามตลาดหุ้นสหรัฐจากผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนและข้อมูลเศรษฐกิจที่สดใสของสหรัฐประเด็นดังกล่าวนะคะอาจกดดันราคาทองคำได้ ราคาทองคำลอยอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางแต่ยังไม่สามารถทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวขึ้นไปได้ระยะสั้นจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ห้า สิงหาคมปี สองห้าหกห้า อ้างอิงราคาของวันที่ สี่ นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำมากถึง หก ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ หก เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ห้า สิงหาคมปี สองห้าหกห้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทขายออก สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบสี่ สตางค์ขายออก สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สี่ สิงหาคมปี สองห้าหกห้า สรุปรวมนะคะของวันที่ สี่ ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอต้อนรับติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ